สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะได้มาหาพี่อุ๊บ หลังจากไม่ได้เจอกันนานนะฮะ มาปุ๊บก็เห็นแมวเหมียว เล่นกันหน้าห้องเต็มเลยนะคะ เขาชอบเล่นในกล่อง
ตามแมวไปก่อนถ่ายแมวไปก่อน สี่คนสี่ตัว
สี่ตัวนะฮะ
ลูกพี่อุ๊บฝั่งนี้
ลูกพี่อุ๊บ
วิ่งข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยมันวิ่งไปข้างนอกเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงโน้นไปอยู่ถอยถอย ไป เออ ตรงนี้ ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปถ่าย สวัสดีครับนี่คือลูกๆพี่อุ๊บนะครับห้าตัว วันนี้วันที่สี่ของการฉีดวัคซีนนะครับก็ดีขึ้นนะครับรอดแล้วเนาะสี่วันละ <laughs> นี่ยังไงคนตัวไหนน่ารักเอามาถ่ายได้ใครอยู่ในกองกี่ตัวเล็ก
ทั้งหมดห้าอยู่ข้างในสาม
เออถ่ายเลย นะ เห็นไหมถ่าย
เห็นครับ
ไอ้ตัวนั้นไปไหน
เนี่ยอยู่นี่หมดเลยสาม
ไอ้ตาสองสีอ่ะ ฮะ เฮ้ย อยู่ไหนเล้งนับดู
นี่อยู่ในนี้
ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเออ มามารวมกันตรงนี้กัน นี่นี่ลูกๆนี่สามตัวร้อยเห็นไหมเห็นไหมมืดไหม
เห็นครับไม่มืด
นี่สี่สามตัวร้อยสามตัวร้อยซนมากเลยโห ผมไปถ่ายตรงนู้นเนาะ วิ่งกันสนุกสนาน นี่เออนี่ตัวนี้ นี่นี่ชาโคชาโคนะครับ ชาโค ไปไปถ่ายตรงนู้นกันไปถ่ายตรงนั้น เฮ้ยเหนื่อย ไปชาโคไป ไป เป็นอะไรกับกล่องเนี่ยฮะ ไปไหนกันหมดเลย
นี่ไง
นี่ลากกล่องนี่ลากกล่องกี่ตัว
นี่สาม
นี่ เป็นอะไรกับกล่อง ใครอยู่ในกล่องใครอยู่ในกล่อง ใครอยู่ในกล่อง เหนื่อยกี่ตัวหนึ่งสองนู่นอยู่นู่นตัวนู่นนี่นี่นิชาชาชาละมิงนิชาละมิงตัวที่ผ่าเล้งไปชามะลิตาสองสีเห็นไหม ตัวนี้ตาสองสีนะจับเลย ตาสอง ตาสองสี นี่ อ่านี่นี่ นี่นิชาอะไรวะ นิชาชาขาว นิชาชาละเมง ยามเย็นก็เล่นกับลูกๆนะครับก็สี่วันละรอดแล้วเนาะกับการฉีดยาวัคซีนรอไหมอะไรเนาะ ทำไมตัวนี้ดื้อมาก ดื้อมากนี่ในชามาริตาสองสี อ่ะวิ่งไป เร็ว ถ่ายได้ถ่ายถ่าย น่ารักไหมน่ารักไหม อุ้ยอุ้ยทำไมกันทำไมกัน
ต่อสู้อะ
ต่อสู้กันเหรอมีการต่อสู้กันเหมือนเด็กไหมเหรอเล่นกันแรง สู้กันเหรอ มาตรงนี้ อ่ะเธอทำไปจับจับแมวอ่ะเล้งไม่ไม่มานานเลยอ่ะ
ไม่มานานเลย
จริต ชอบตัวไหนตัวไหนสวย
ตาสองสีอันนู้น
ไหน
นู่น
ชาอะไรชามะลิเห็นนกเหรอดูนกเหรอมันจะเอาได้เหรอ
ดูนกดูนก มาเร็ว
แอบดูนกกัน แอบดูนกกัน หันหน้ามาหน่อยอุ้มได้สองอุ้มได้อุ้มอุ้มชา อันนี้ชื่อ
ไม่เอาอ่ะ
ฮะ นี่
ไม่มา
<laughs> มันหนีเล้งหมดเลย อืม ครับนี่ก็คือหลัง
นี่มาแล้ว
ฮะใคร
อันนี้ชื่ออะไรนะตาสองสี
ชามะลิเออตอนนี้ชามะลิ
ชามะลิ
สวยไหมสวยไหม
สวยตาสวยมากเลย
ตาตัวนี้
นี่มันโตมากกับที่เล้งเห็นล่าสุดแล้วเนาะ
อืมตัวนี้หลายตังค์นะเนี่ยตัวนี้หลายราคานี่
ขโมยไปด้วย
อันนี้มาก่อนเลยไม่ได้เลี้ยงให้รอดเอาตัวเองให้รอดเถอะตัวนี้หลายตังค์อยู่อ่ะพาไปนู้นเลยไปอยู่นู้นเลยเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ไป เอาไป เอาไปอยู่ตรงนู้นเลยท่านนี้
มา
เออให้ไปเล่นตรงนู้นกันวิ่งไปไปเออนะวิ่งมังกรเล็กพาน้องไปเล่นนะครับ <laughs> เรียกมันมา เอออยู่ตรงไหนกี่ตัวมีกี่ตัวตอนนี้นับเด้
นี่นี่หนึ่ง
อ่าอ่าเคาะเคาะสี่ตัว สี่ตัว
มามา
อ่าเคาะไปเคาะเคาะไป เนี่ยตอนนี้มังกรเล้งพาน้องไปเล่นสี่ตัวอยู่ตรงนี้อ๋อนอนตรงนั้นตัวหนึ่ง อืม
นี่
อืม <laughs> อาจารย์เบิร์ตเอามาให้เล่น
นี่อยู่นี่หนึ่งอยู่นี่สอง
อืม อยู่นี่ตัวหนึ่ง
สองไหมอ่ะ
อยู่นี่ตัวหนึ่งนี่เลย อืมเดี๋ยวจะ
มา ไปเร็ว
นี่หลังบ้านพี่อุ๊บนะครับมังกรเล้งพาน้องๆมาเล่น <laughs> นี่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  นี่ อืมเหนื่อยไหมเลี้ยงเด็กๆเลี้ยงน้องแล้วเป็นไง
เหนื่อยเลย
ฮะเหนื่อยไหม โอ้
เหมือนจับปูใส่กระด้งเลย
โอ้โอ้มาตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะ
มามา
อ่ะเน้งถ่ายนี่เอาตรงนี้แสงเออตรงนี้แสงสวยนะ อ่าตรงนี้ถ่ายแป๊บนึงเดี๋ยวปิดละ เจ็ดแปดพอ สิบนาทีมันเยอะไป ตรงนี้แสงสวยเหรอ
ใช่ครับ
นิชาชาโคร ชาโคชาโครนิชาอะไรวะชาขาว ชาโคจำชื่อได้ไหมจำชื่อได้ไหม
จำแต่ชามะลินะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นผู้หญิงทำไมพูดพูดตลอด มาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อยเดิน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 หมอบหมอบเดินเดินเดินต้องหมอบตัวนี้ทำไมตัวนี้ตัวนี้ชาชาขาวทำอะไรเขาทำอะไรเขาเหนื่อยเหรอ
เนี่ยใกล้แล้วครับ มันเย็นสบายอยู่ตรงเนี้ย
นอนมันจะอยู่เฉยๆกันได้ไหมเนี่ยอยู่เฉยกันได้ไหม
ต้องต้องซื้อขวดนมมาให้คนละอันคนละอัน
เหรอโอ้ เหนื่อยหอบแล้วหอบ หอบหอบแบบนั้นในในมือในในตัวนี้หอบ
เนี่ยเนี่ยเห็นแล้ว
หอบไหมหอบใช่ไหมอืม เลี้ยงกันละครับนี่ โอเคปิดแล้วเนาะเยอะแล้วเดี๋ยวยาวอ่าโอเคอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตะไคร้ฉีดยากันนะครับพี่อุ๊บฉีดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเข็มสองนะครับเดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อย นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่ที่ไหนนี่ นี่ นี่ชาลบิงกะ ชาโคโอเคปิดได้ครับ